หัวแม่มือฉันและเธอ วันนี้เจอนิ้วชี้พบกัน ซ้ายนิ้วกลาง ขวานิ้วกลาง แตะนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อย สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะวันนี้มาพบกับคุณครูเจนนี่และคุณครู
ปามี่ค่ะ
ในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ
ในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะของเรานะคะ เรามาเคลื่อนไหวพื้นฐานกันก่อนเลยค่ะเด็กๆ
ค่ะสำหรับกิจกรรมเคลื่อนไหวพื้นฐานของเรานะคะ ถ้าคุณครูเจนนี่เคาะ1ครั้งแบบนี้ให้เด็กๆ9 1 9แต่ถ้าคุณครูเคาะ2ครั้งแบบนี้ให้กระโดดค่ะแล้วถ้าคุณครูเคาะ รัวรัวรัวแบบนี้ให้เด็กๆเดินเร็วๆอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเด็กๆต้องระวังด้วยนะคะห้ามชนสิ่งของเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเคลื่อนไหวพื้นฐานกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ ค่ะเราเคลื่อนไหวพื้นฐานกันไปแล้ว ต่อไปเป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวตามคำบรรยายค่ะ คุณครูจะทำให้เด็กๆดูก่อน1รอบ และ รอบต่อไปให้เด็กๆทำพร้อมกับคุณครูนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูคุณครูกันก่อนเลยค่ะ ครอบครัวหนึ่ง มีสมาชิกทั้งหมด3คน มีคุณพ่อ มีคุณแม่ และมีลูก ครอบครัวนี้มีที่นา และปลูกผัก และเลี้ยงปลาไว้ ทุกๆเช้า ครอบครัวนี้จะไปช่วยกันรดน้ำต้นไม้ทั้งหมด4แปลง นับพร้อมกัน4แปลงนะคะ นับ 1 2 3 4 และช่วยกันให้อาหารปลา 6 กำมือ นับพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 เมื่อทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครอบครัวนี้ก็พากันเดินทางกลับบ้าน
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆเด็กๆดูคุณครูไปแล้ว หลังจากนั้นให้เด็กๆทำไปพร้อมๆกันกับคุณครูนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครอบครัวหนึ่ง มีสมาชิกทั้งหมด3คน มีคุณพ่อ มีคุณแม่ และมีลูก ครอบครัวนี้มีที่นา และปลูกผัก และเลี้ยงปลาไว้ ทุกๆเช้า ครอบครัวนี้จะไปช่วยกันรดน้ำต้นไม้ทั้งหมด4แปลง นับพร้อมกัน4แปลงนะคะ นับ 1 2 3 4 และช่วยกันให้อาหารปลา 6 กำมือ นับพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 เมื่อทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครอบครัวนี้ก็พากันเดินทางกลับบ้าน เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆได้ทำกิจกรรมอะไรกันบ้างคะ
ได้เคลื่อนไหวพื้นฐานและก็เคลื่อนไหวตามคำบรรยายค่ะคุณครูปามี่
พื้นฐาน แล้วเด็กๆสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ในการเคลื่อนไหวตามคำบรรยายนะคะ เด็กๆสามารถคิดท่าได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆเคลื่อนไหวแล้ว เด็กๆอย่าลืมถ่ายคลิปน่ารักน่ารักมาฝากคุณครูด้วยนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูปามี่และคุณครู
เจนนี่
ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูแวววาวอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์เรื่องการประหยัดอดออมและการเลือกอย่างมีเหตุผลค่ะ การประหยัดอดออมมีอะไรบ้างที่เด็กๆสามารถทำได้ เราไปดูกันเลยค่ะ ตัวอย่างการประหยัดอดออมนะคะ หากเด็กๆยังมีของเล่นที่ใช้ได้และยังไม่พังสามารถใช้ได้อยู่ เราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อของเล่นใหม่นะคะเด็กๆ แทนที่เราจะเอาเงินไปซื้อของเล่นนั้น เราก็นำเงินไปหยอดกระปุกออมสินแทนค่ะ เราจะได้มีเงินออมนะคะ เด็กยังจำกระปุกออมสินสีชมพูของเราได้ไหมคะ เป็นกระปุกออมสินที่เราตกแต่งเองนะคะ เด็กๆสามารถนำเงินไปหยอดกระปุกออมสินหมูของเราได้ค่ะ เราจะได้มีเงินออมนะคะเด็กๆข้อต่อมานะคะ ปิดน้ำปิดไฟทุกครั้งหลังใช้เสร็จค่ะ ใช้น้ำใช้ไฟเท่าที่จำเป็น จะเป็นการประหยัดน้ำประหยัดไฟไปในตัวค่ะ ข้อต่อไปค่ะ การรับประทานอาหารและนมให้หมดโดยไม่เหลือทิ้งนะคะ วันนี้คุณครูแวววาวก็มีนิทานมาฝากเด็กๆด้วยนะคะนิทานวันนี้มีชื่อเรื่องว่าพ่อแม่สอนหนูรู้จักใช้เงิน เด็กๆพร้อมจะไปฟังนิทานกับคุณครูหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องพ่อแม่สอนหนูรู้จักใช้เงิน สวัสดีค่ะ หนูชื่อต้นข้าว ทุกเช้า หนูตื่นขึ้นมา เห็นคุณพ่อแต่งตัวไปทำงาน เอ๊ะทำไมคุณพ่อต้องไปทำงานคะ
เราต้องหาเงิน เพราะเงินไม่ได้งอกมาจากต้นไม้ ถ้าเราขยันทำงาน เราก็จะได้เงินเยอะๆไงล่ะ
แล้วทำไมเราต้องมีเงินเหรอคะ
เราต้องมีเงินมาใช้จ่ายสิ่งที่จำเป็น อย่างค่ากับข้าว ค่าน้ำ ค่าไฟ แล้วก็ค่าขนมของต้นข้าวยังไงล่ะ
คุณพ่อให้เงินค่าขนมหนูทุกๆวันจันทร์ แถมหนูยังได้เงินพิเศษ ถ้าหนูเป็นเด็กดี ช่วยแม่ทำความสะอาดห้อง นวดบ่าให้พ่อ หรือให้ออกไปซื้อของ หนูก็ทำได้ วันนี้คุณแม่ให้เงินหนู50 บาท ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้คุณพ่อ แค่ซื้อของเอง หนูทำได้สบายมาก ระหว่างทาง หนูเห็นรถเข็นขายไอติม หนูอยากกินไอติม ก็เลยเอาเงินที่แม่ให้ไปซื้อไอติม20 บาท หนูเหลือเงิน30 บาท พอไปถึงร้าน หนูตกใจมาก แม่ค้าบอกว่าก๋วยเตี๋ยวราคา40 บาท แต่หนูมีเงินแค่30 บาท หนูเลยซื้อก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ หนูเสียใจ คุณพ่อไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยว และหนูก็ไม่ได้เงินพิเศษ หนูขอโทษ ทีหลังลูกต้องเอาเงินไปซื้อของที่จำเป็นก่อน แล้วถ้ามีเงินเหลือค่อยไปซื้อของที่อยากได้นะจ๊ะ คุณแม่สอนให้หนูแบ่งเงินค่าขนมที่ได้มาหยอดใส่กระปุกสีสวยทุกๆวัน ทุกสิ้นเดือน คุณแม่ก็จะพาหนูไปฝากเงินที่ธนาคาร หนูสงสัยว่า แล้วเราเอาเงินมาฝากธนาคารทำไมคะ เพราะธนาคารจะให้เงินเพิ่มเป็นการขอบคุณ เราเรียกเงินเพิ่มนี้ว่า ดอกเบี้ยยังไงล่ะจ๊ะ วันก่อนหนูเห็นตุ๊กตาของเพื่อนน่ารักมาก คุณพ่อคะ หนูอยากได้ตุ๊กตาบ้างจัง
เรามาช่วยกันเก็บเงินกันเถอะ แล้วพ่อจะช่วยหยอดกระปุกให้เท่ากับที่หนูหยอดด้วยนะ
หนูอยากมีเงินหยอดกระปุกเยอะๆทุกวัน หนูเลยอดทนไม่กินขนม พอกระปุกเต็ม หนูทุบกระปุก แล้วช่วยนับเงินกับพ่อ โอ้โห มีเงินตั้ง500 บาท เย้ ซื้อตุ๊กตาได้แล้ว ยังเหลือเงินอีกตั้ง200 บาท ดีใจด้วยนะจ๊ะ ที่ได้ตุ๊กตาแล้ว แต่หนูก็ต้องเข้าใจนะ ว่าคุณพ่อช่วยหนูเก็บเงินแบบนี้ไม่ได้ทุกครั้ง เพราะบางครั้งคุณพ่อก็มีค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน งั้นหนูจะตั้งใจหยอดกระปุก จะได้ช่วยคุณพ่อคุณแม่ยามฉุกเฉินได้ค่ะ ตอนนี้ต้นข้าวหยอดกระปุกอยู่ทุกวันค่ะ ต้นข้าวภูมิใจทุกครั้งที่เงินเต็มกระปุก ได้ซื้อของที่อยากได้ และสะสมไปเข้าธนาคาร
โอ้โห ต้นข้าวมีเงินในบัญชีเยอะแยะเลย
แม่ภูมิใจในตัวลูกนะจ๊ะ เพื่อนๆ ประหยัดเงินแล้วมาหยอดกระปุกอย่างต้นข้าวกันนะคะ บาย
กัปตันกลตอยากให้เด็กไทยใส่ใจการออม
นิทานก็ได้จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ การประหยัดอดออมเป็นการปฏิบัติง่ายๆ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนสามารถทำได้แน่นอนค่ะ วันนี้คุณครูแวววาวก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ